โรงเรียนบ้านโศกน้ำขาว ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม จัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน แปด ห้องเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนชาย หกสิบเอ็ด คน นักเรียนหญิง สี่สิบเอ็ด คน รวมมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ชาย สาม คน หญิง แปด คน และผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน รวม สิบสอง คน ปัจจุบันมีนายอรรถพล พรหมดีมา ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาในรอบ หก เดือน ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดังนี้ การพัฒนาคุณภาพครู บุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม สรุปอันดับและเหรียญรางวัล การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านโศกน้ำขาว ได้รับรางวัลจำนวน เก้า กิจกรรม ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับภาค จำนวน สาม กิจกรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จำนวน สอง กิจกรรม รางวัลระดับเหรียญเงิน จำนวน สาม กิจกรรม และรางวัลระดับเหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง กิจกรรม ส่งผลให้โรงเรียนได้ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม รางวัลจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบวัดความรู้ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก รางวัลคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูผู้สอนทุกคนได้รับการส่งเสริมสนับสนุน ส่งผลให้ได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานวิชาชีพครู ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ นางยุวภาจำลอง ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลกิจกรรมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังต่อไปนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัล ชนะเลิศ นางวิภาพรคำตันบุญ นางยุวภาจำลอง และนางพิยดาวิเศษภักดี ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง นางสาวคณิษฐาศรีโยธา นางสาวเปรมฤดีช่วยนา และนางวิภาพรคำตันบุญ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน นายภูชิตพลเยี่ยม นางอินทิรากานา นางสาวรัตนสิริพรศรีสาพุทธ และนางสาวสรัญญาช่วยนา ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญทองแดง นางยุวภาจำลอง และนางวิภาพรคำตันบุญ รางวัลนักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและฝึกฝน ส่งผลให้ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังต่อไปนี้ เด็กหญิงภัทรมน มลาเหลือง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบวัดความรู้ความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน ระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน รางวัลกิจกรรมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล จำนวน ยี่สิบ คน ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนแข่งขันในระดับภาค จำนวน แปด คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จำนวนสี่คน รางวัลระดับเหรียญเงิน จำนวนห้าคน และรางวัลระดับเหรียญทองแดง จำนวนสามคน การส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ได้มีการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้คุณครู ได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เช่น ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เข้ารับการอบรมสัมมนา ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และออนไซต์ จากหน่วยงานต่างๆ ที่จัดขึ้นอยู่เสมอ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการส่งต่อที่มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านโศกน้ำขาว มีระบบการส่งต่อผู้เรียนที่มีคุณภาพ มีการจัดทำเป็นระบบสารสนเทศ โดยส่งต่อให้คุณครูประจำชั้นถัดไป เพื่อให้รู้จักนักเรียนรายบุคคล การนิเทศชั้นเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และคัดกรองนักเรียน เพื่อรับทุนการศึกษา คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์ประกอบที่สอง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียน ครูและสถานศึกษา คุณภาพสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านโศกน้ำขาว ได้จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และอาคารสถานที่ ตามนโยบายโรงเรียนคุณภาพ ฝนแห้ง แล้งเขียว มีการระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารสถานที่และภูมิทัศน์ ได้บริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลัก สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันโรงเรียนของเราได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ในระดับดีมาก โรงเรียนมีนวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก แบบมีส่วนร่วม โดย Smart เอส เอ็น เค Model ทักษะเยี่ยม เปี่ยมความรู้ ฮู้จักความ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ โรงเรียนมีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อเป็นการพัฒนาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ครอบคลุมทุกมิติ เช่น โรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม โรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สิบสอง ได้ให้ความร่วมมือกับสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอแวงน้อย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านกุดรูที่ประสบภัยน้ำท่วม รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื มื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สามารถดูได้จากประวัติในกพเจ็ด โดยมีการปฏิบัติตน ดังนี้ มีความเลื่อมใสในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างต่อเนื่อง มีวินัยและรักษาวินัย มีการบริหารงานโดยเน้นหลักธรรมาภิบาล ร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยปณิธานอันแรงกล้าที่จะพัฒนาโรงเรียนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน Smart เอส เอ็น เค Model ทักษะเยี่ยม เปี่ยมความรู้ ฮู้จักความ ประกอบกับนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข จนเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากชุมชน